ละกูแลละแลละค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์มาขยับมาขยับมาขยับมา arrow ไป arrow ไปมึง arrow ไปขยับมาขยับมาตรงกูเนี่ยขยับมาตรงกู arrow ไป arrow ไปเออ arrow ไปลงเวทไปลงเวทข้ามฟากไปได้ป่ะลงเวทข้ามฟากไปพยายามยืนบน land มึงยืนบน land ไว้ดิมึงยืนบน land ไว้แล้ว arrow กลับไปมึง arrow arrow ได้ไหม arrow กลับไป arrow กลับไป arrow กลับไปเออ arrow กลับไปไหนโปรวกวิมันอ่ะไหนโปรวกวิมันไปเลยข้ามฟากไปได้ไหมได้ไหมได้ไหมเติมมาเติมมาตอมตอมกลับเข้าไปได้มันไม่มี land นะตอมนี่
ตัวแม่งสีแดงเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออมันไม่มี land เห็นเปล่าเคลียร์ไป
พีทกดพีทกดบีเพื่อนด้วย
นั่นแน่นั่นแน่นั่นเนี่ยเห็นเปล่าเคลียร์ไปเนี่ยเคลียร์ไปมึงเคลียร์ไปมึงเคลียร์ไป เคลียร์ไปยืนอยู่บน land ไว้นะทุกคนยืนอยู่บน land ไว้นะเออบุ๊กยืนอยู่บน land ไว้ arrow ไปมึง arrow ไปมึง arrow ไปลงเวทหนักๆลงเวทหนักๆนั่นแน่นั่นแน่ เออนั่นแน่นั่นแน่ขยับมาขยับมาเนี่ยขยับมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตก land ตก land ขยับขึ้นมานี่ขยับขึ้นมาบน land นี่เดินขยับขึ้นมาเออแล้ว arrow ไปเคลียร์ไปข้างบนน่ะเออรอบนี้ตากูไอสัตว์จำไว้คลิปตรงนี้เอาขึ้นได้ไหมเนี่ยเคลียร์ไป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  เคลียร์ไปเคลียร์ไปตอมไปตอมไปกู land ข้ามฟากไปลบ land มาได้ไหมเอ้ยลบ land แล้วลบ land แล้วลบ land แล้วตอมไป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 ลบ land แล้วลบโอ้ใบรัวๆเลยเฮีย
เออมันก็ติดมันก็ติดเหมือนกันมันก็ติดเหมือนกัน
มามานะเนี่ยมันไม่มี land แล้วมันไม่มี land แล้วเคลียร์ไป เออลงเวทไปลงเวทข้ามฟากไปไม่ต้องเดินไปดิมึงลงเวทข้ามฟากไปไม่มี land อะเคลียร์ไปมองเคลียร์ในกลุ่มเออเคลียร์ไปไม่มี land แล้วเนี่ยเอาไปหมดนั่นน่ะเขาเนี่ยหรือข้างบนน่ะตอมไปมันไม่มี land มันไม่มี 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 land นั่นน่ะเออ arrow ไปนั่นแน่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 
โปรโวกไป
นั่นแน่โปรวกโปรวกเสกมารัวๆโปรวกโปรวกเสกมารัวๆโปรวกเสกมารัวๆลงไม่ไปลงไม่ไปเห็นป่ะเห็นป่ะเออนั่นแน่ นั่นแหละนั่นแหละเออ
เขาไปต่อยด้วยเว้ยเอาเรื่อง
โกแม่งโหดอ่ะ
เห็นนะ เออ ได้เวลาเอ้ยเอบีเอบีหน่อยไม่ไหลมาไหลไปไหลไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมึง
ไหนโบไหนโบสวนครับไหนโบสวนไปเลยไหนโบสวนไปเลยไหนโบสวนไปเลยบักกี้ได้ไหมโอ้ตายเลยไอ้เหี้ยเติมไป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  ทำไมโคตรแรง
ทะลุแล้ว
อุ้ย
ทะลุแล้วทะลุแล้ววิ่งไปไหนวะ
ตายเติมไปดิ
มองโดดไปหินเลยนะครับมองโดดไปหินเลยส่วนตัวอื่น มาเติมมาคนตายเติมมาไหลเข้าไปเลย
เติมอยู่
โอ้ยกูติดแถบ
คิตตี้
ตีหน้าบ้านอ่ะ
คิตตี้หน้าบ้าน
พวกเราอยู่ข้างในเยอะป่ะตีแตกอ่ะ
อยู่อยู่
ไอ้มองมองมองต่อยโลกไอ้เก๋าคิวเก๋าดิเออไอ้สัตว์มันไล่ปลดเพื่อนอยู่อะ
เจดลงเวท ไอ้พวกเราหมดแล้วไม่ต้องลงอะไหลเข้าไปเลย แหมจ้องกูเลยนะไอ้สัตว์กูเดินเข้าไปไม่ได้พี่เหี้ย
เฮ้ยกูทะลักมาแล้วเนี่ย
อ่ะทะลักไปมึงเอาตีให้แตกอ่ะตีแตกกูจะไปเล่นแล้ว เดี๋ยวนะอยู่แค่นี้กูสั่งไม่ออกเลยไอ้เหี้ยพวกเราถอยมาขยับมาขยับมาสตาร์มาแล้วถอยมาพวกเราอยู่ตรงเนี้ยขยับมาอยู่ตรงกูเนี่ยลงเวทไปทางลงเวทไปเลย อ้าวกดผ่านลงโฮเฮนกูว่ามันข้างในเป็นไงคิตตี้มาแล้วนะคิตตี้ได้มาแล้วนะเข้าไปไหน
เฮ้ยโบไนท์กับไอ้ต่อยไนท์หนาวเก่าหน่อยเนี่ย
ไหนเข้าไปครับไหนไหนเข้าไปตรงคิตตี้ไหนเข้าไปคิตตี้ครับไหนเข้าไปคำคิตตี้ไหนเข้าไปคำคิตตี้กูหมดแล้วเนี่ยแม่งไม่ได้เลยทีไหนเข้าไปคำคิตตี้ไหนเข้าโซนหลังมาไปเลยนะไหนเข้าโซนหลังไปเลยครับ คนตายเติมมาไหนเข้ามาหลังไหนเข้ามาหลังไหนเข้าไปโซนหลังมาเลยไอโซนหลักใครเดินขยับหนีไหนมาเลยครับ เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดมาเคลียร์แม่ให้หมดอ่ะเคลียร์แม่ให้หมด สวย เคลียร์แม่ให้หมดเคลียร์ไหนให้หมดเคลียร์ไหนให้หมด เคลียร์ไหนให้หมด
เอบีนะพี่ดัต
แป๊บนึงกูติดสิบวิ
เคลียร์ไหนให้หมดดิ
ต่อยโลกหน่อยต่อยโลกหน่อยต่อยโลกหน่อยมันจะปลดเออ
บ้านคิตตี้บ้านไหนวะ สาม สองหนึ่งโยกออกซ้ายมาออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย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 ออกซ้ายครับออกซ้ายออกซ้ายเดโวกูหน่อยเดโวกูหน่อย
ด้านด้านขวาบุ๊ก
กูไหลกูไม่ได้อยากมาขวาหรอกเนี่ยมาเดินมาไหนขยับมาขยับตามมาขยับตามแรงมาขยับตามแรงขึ้นมาขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมาไหนสามสองหนึ่งไหนเข้าเขียวเลยไหนเข้าเขียวโซหลักชิดขวาชิดบนไว้โซหลักชิดบนไว้ไหนเข้าเขียวไปครับไหนเข้าเขียวไปไหนเข้าเขียวไปโบไปไล่มาเดินลงมาโซหลักขยับเดินลงมาครับโซหลักขยับเดินลงมาค่อยเคลียร์มองเคลียร์ในกลุ่มก่อนเอาเคลียร์ตายแล้วขยับมาขยับมาขยับชิดหลังล่างขวาไว้ครับขยับชิดล่างขวาไว้ขยับมาชิดล่างขวาเคลียร์ในกลุ่มไหนไปโบหน้าวับไหนไปโบหน้าวับเวทเปลี่ยนเวทไปหน้าวับครับเปลี่ยนเวทไปหน้าวับหมดยังขยับมาเดินตามขยับขึ้นมาเดินตามขยับขึ้นมาโซหลักขยับขึ้นมาครับโซหลักขยับขึ้นมาไหนสามสองหนึ่งไหนขึ้นเขียวไหนขึ้นเขียวไปเลยไหนวิ่งขึ้นเขียวไปเลยไหนวิ่งขึ้นเขียวไปเลยโซนหลักวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาข้างหลังอ่ะขยับมาไว้หน่อยวิ่งมาวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยอ้อยหมดอ้อยหมดอ้อยหมดวิ่งหมดวิ่งหมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด
เดินบน
เคลียร์หมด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 ลงมาไหนเดินลงมาไหนเดินลงมาไล่มัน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 เคลียร์ไปมองไล่ต่อยตัวอื่นๆที่มันเดินแยกหน่อยเคลียร์ในกลุ่มหน่อยเคลียร์ในกลุ่มหน่อยเห็นเปล่าไหนกลับไปโบหน้าวับลงเวทเปลี่ยนเวทไปหน้าวับครับเปลี่ยนเวทเคลียร์ไปรีเคลียร์ไปหน้าวับ
ขวามีแสบตั้งโซน
ขวามีแสบตั้งโซนสาม เห็นปะเยอะป่ะอ๋อ
เออสี่ห้าตัว
ไหน ไหนไหนไหนเดินขึ้นมาไหนเดินขึ้นมาไหนเดินขึ้นมาเข้าเขียวที่เหลือลงเวทไปไหนไหนขึ้นมาไหนขึ้นมาเข้าเขียวไปไหนเดินขึ้นมาเข้าเขียวไปเลย เดี๋ยวข้างบนไหนเห็นป่ะสี่ห้าตัวโอ้โหไอ้เหี้ยกูเล่นกับอะไร
เพื่อนติดดำมาปัดเพื่อนหน่อยดิโอ้โห
เฮ้ย โอ้กูสั่งไม่ถูกกว่าเจองี้เดินเดินถอยมาถอยมาถอยมาเดินถอยมาเข้าชั้นสองมามาเดินถอยมาเลย เบต้าเฮาส์นี่เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเดินไหลมาไหลมาไหลมา
โอ้
ไปไปโอ้ยนิ่งก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอยู่ตรงบุ๊กก่อนอยู่ตรงบุ๊กก่อนตอมขึ้นไปหาแดนได้ไหมสามเฮ้ยโซหลักถอยมาไหนชนไว้ไหนคำไว้โซหลักถอยมาไหนคำไว้ลงเวทไปไหนคำไว้แล้วลงเวทไปไหนคำไว้แล้วลงเวทไปครับลงเวทไปมองต่อยตัวที่เข้ามาโซนเห็นเปล่ามองต่อยที่เข้ามาโซนโอเคครับต่อยไปไหนมาต่อยอีกตัวดิต่อยอีกตัวต่อยอีกตัวเร็วจะขยับดันเข้าไหน ไหนไหนไหนเข้าโดมไปเลยไหนเข้าโดมไปเลย
โดนแซนด์วิชโดนแซนด์วิช
โซนหลักซ้ายสุดโซนหลักมาซ้ายสุดที่บุ๊กยืนเนี่ยโซนหลักเดินมาซ้ายสุดที่บุ๊กยืน ไหนเติมมาไหนเติมมาไหนเติมมาเข้าหลังโอเวอร์ก้อนหน่อยไหนเติมมาเข้าหลังโอเวอร์ก้อนหน่อยครับไหนเติมมาไหนเติมมา
ไอ้บุ๊กข้ามดงไปข้ามดงโอจีไป
สาม
ข้ามดงไปข้ามดงไป
โยกขวาสุดโยกขวาสุดโยกขวาสุดมาโยกขวาสุดมาเติมมาเติมขวามามึงเติมขวามาเก่งจริงตุ๋ยหลังเนี่ยเติมขวามามึงเติมเข้าหมดโยกลงซ้ายล่างซ้ายล่างอะตี้ฟ้าไหนวิ่งเข้าไปเลยไหนไหนเข้าไหนวิ่งเข้าเลยครับไหนวิ่งเข้าเลยไหนวิ่งเข้าเลยโซนหลักเดินขึ้นมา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 ครับโซนหลักเดินขึ้นมาตรงกูเนี่ยโซนหลักเดินขึ้นมาไหนเข้าไหนเข้าโอเวอร์กอสไปไหนเข้าโอเวอร์กอสไปโซนหลักเดินขึ้นมาตรงกู ข้างหลังก็มา
แถบจะเข้าหลัง
ขยับมาขยับมาค่อยเคลียร์
ขวาล่างขวาล่างไอ้บุ๊ก
ไหนไหนเราเข้าเลยไหนเราเข้าไหนเราเข้าโอเวอร์กอสเลยไหนเราเดินเข้าโอเวอร์กอสเลยโซนหลักเดินขยับตามมาดิอย่าอยู่กับที่โซนหลักไหนเข้าโอเวอร์กอสไปเลยไหนเข้าโอเวอร์กอสไปเลยนั่นน่ะเข้าไปเลยเข้าไปแตกแล้วเห็นเปล่าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย แลไม่ออกไอสัตว์เดโวเดโวหน่อย
คนหลังตามมาเลยดิ
มาขยับมาขยับมาขยับขยับไล่ไปขยับไล่โอเวอร์กอสไหนเติมมาไหนเติมมาขยับไล่โอเวอร์กอสไป ไหนเติมมาครับขยับไล่โอเวอร์กอสครับไหนเข้ามาครับขยับมาโซนหลังขยับมาโซนหลังขยับมากูแลนรับแล้วเนี่ยขยับมาโซนหลังขยับมาไล่โอเวอร์กอสไปเคลียร์หมดเคลียร์หมดเอาไหมหมดมองไล่ต่อยไหนมันเคลียร์ไม่หมด เคลียร์ไม่ให้หมด เคลียร์มาให้หมดไอ้สัตว์เคลียร์ไปขยับมาเดินขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา ไล่มันไปเออขยับขึ้นมานั่นน่ะซ้ายบนไหนเข้าโถมไปเลยไหนเข้าโถมไปลงเวทอัดเข้าไปลงเวทอัดเข้าไปลงเวทอัดเข้าไปมึงลงเวทอัดมันเข้าไปอัดมันเข้าไปอัดมันเข้าไปกูแลนส่งแล้วกูแลนส่งแล้วไหนเข้าไปเลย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 แลนส่งเข้าไปแล้วแลนส่งเข้าไปแล้วแลนส่งเข้าไปแล้วโซนหลักขยับขึ้นมาดิมึงอย่าอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงกูเนี่ยเห็นปะเนี่ยฝัดเนี่ยเดินขึ้นมาเออสามสองหนึ่งไหนกลับไปทางขวาไหนกลับไปทางขวาชนไฟฟ้าไหนกลับไปทางขวาชนไฟฟ้าหรือยืนอยู่ที่นี่ไว้ไหนกลับไปทางขวาไปไหนกลับขวามองต่อยมองต่อยไหนฟ้ามันมองต่อยไหนฟ้าเร็วเร็วเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเราไม่มีแดนใช่ไหมเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเติมมาตายเติมมาเข้าหลัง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 ไปตายเติมมาตายเติมมาตายเติมมามึงตายมึงเข้าหลังไป
ยืนอยู่
ยืนอยู่เนี่ยเพื่อนยืนอยู่ตายเติมมาเข้าหลังมาแลนให้อยู่แลนให้อยู่ไหนเราเข้าโซนหลังไปไม่ต้องค้ำนะไหนเราเข้าโซนหลังไปเติมมาเข้าหลังไปเติมมาเข้าหลังไปเติมมาเข้าหลังไป มึงเติมมามึงเติมมามึงเติมมาทำไมกูอยู่แค่ห้าหกคนเนี่ยมึงเติมมาแล้วเข้าหลังมันไปอ่ะเข้าไม่ได้เหรอมีใครปิดหน้าบ้านปะ ไหนเข้าโซนหลังไปไหนไหนเข้าโซนหลังไปเลยไหน เติมมาเติมมาไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเดินลงข้างล่างเลสกูเห็นเปล่าไหนเติมมา
ต่อยยังไม่รู้ต่อย
เลสกูอ่ะเข้าไป
ต่อยตัวที่มันจะมาโบไอ้บุ๊กอ่ะ
คือหน้าบ้านเข้าไม่ได้หรืออะไรเนี่ย เฮ้ยเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไหนเข้าเลยไหนเข้าเลยไหนเข้าอุปกรณ์เลยไหนเข้าอุปกรณ์ลงเวทไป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  มองรอต่อยในกลุ่มมองรอต่อยในกลุ่มค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ขยับมามองต่อยในกลุ่มอีกคนนึงต่อยดิตู้มาเออน่ะขยับมาขยับมาขยับไล่มันขึ้นไปไหนขยับไล่มันไปไหนขยับไล่มันขึ้นไปไหนไหนขยับไล่มันขึ้นไปพี่เชษลงเวทหลังไว้
เฮ้ยเฮ้ยแสบแสบข้างบนแสบข้างบนไอ้บุ๊ก
อ่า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 อย่าพึ่งฟังกูก่อนมาฟังกูก่อน
ไฮไลท์
รู้ว่าเพื่อนบอกเพื่อนอยู่ข้างบนแต่ไม่ได้ให้เข้าเนี่ยมึงเคลียร์ในกลุ่มก่อนมึงเคลียร์ในกลุ่มก่อนเอาในกลุ่มให้หมดก่อนเอาในกลุ่มให้หมดก่อน อ่าในกลุ่มหมดยังในกลุ่มหมดยังมามาเดินไหลเดินถอยมาเดินถอยมาเดินถอยมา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 ไหนไหนถอยมาไหนถอยมาเข้าหลังไหนถอยมาข้างหลังเร็วไหนไหนถอยมาข้างหลังครับมาชนข้างหลังไหนถอยมาข้างหลัง โซนหลักเดินออกมาอยู่งั้นมึงเสียเปรียบเดินออกมาเร็วโซนหลักเดินออกมา
เฮ้ยคนเก่งพระประธานในดงอ่ะ
โซนหลักเดินออกมาเดินออกมายืนทำเหี้ยอะไรกันเดินออกมาดิเออเคลียร์ไปนั่นแหละเดินออกไปถอยมาไหนกลับมาไหนกลับมามันวิ่งหนีไหนกลับมาไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเดินกลับมาเดินกลับมามึงเดินกลับมารวมกันก่อนอยู่ตรงกูเนี่ยมามาเดินถอยมาเดินถอยมาเดินถอยมามึงเคียงหลังก่อนเดินถอยมาปัดเพื่อนหน่อยเห็นเพื่อนแข็งไม่ปัดเพื่อนล่ะโอ้พีทมึงไม่ได้ตั้ง
กูติดแข็งอยู่เพื่อนปัดกูที
เคลียร์ไปเคลียร์ไปมึงเคลียร์ไปขยับมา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 เดินลงไป
ใจเย็นใจเย็นไอ้ฮานไม่อยู่ไอ้ฮานไม่อยู่
มัน
เดินลงมา
ใจเย็น
มีสามคน
กูรู้ว่าพีทมีสามคนแต่คือมึงมึงดูคนนอกตี้ก็ได้มึงกิวเดียวกันมึงช่วยกันปัดได้มึงเห็นเพื่อนแข็งก็ปัดเดินลงมาบอกให้เดินลงมาไม่ได้เดินขึ้นเดินลงมาทำไมชอบไม่ด่าวะไอ้พวกเหี้ยนี่มึงเดินลงมาก่อนเออแล้วอยู่ตรงกูเนี่ยเดินลงมาอยู่ตรงกูเนี่ยลงเวทไปข้างบนข้าง
ตามแลนอ่ะ ตามแลน
ไอ้สัตว์บุ๊กมึงสั่งกลับหัวไอ้เหี้ยมึงหมุนจอดิไอ้สัตว์
ล่างอ่ะ กูหมุนจอแล้วเนี่ยมันเดินลงข้างล่างคือจอกูอ่ะมึงดู
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
จอมึงอ่ะจอมึงอ่ะ data หรือเปล่าจอมึงกับจอกูอ่ะนี่คือจอกูอ่ะ
มึงสั่งต่อมึงสั่งต่อ
standard เลยสัตว์
กูก็ standard
มึงดูไอ้บุ๊กดิ
ยืนรออยู่นี้ก่อน
ชั้นหนึ่งอ่ะ
ไหนสาม สองหนึ่งไหนวิ่งเข้าไปไหนวิ่งเข้าไปลงล่างไปไหนวิ่งลงล่างไปเห็นเปล่าเคลียร์ไปไหนวิ่งลงล่างไปลงเวทไปค่อยขยับมาค่อยขยับค่อยขยับพี่เชษลงเวทหลังไว้ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เอาอีกตัวดิเอาให้ล่วงเอาให้ล่วงขยับมาขยับขึ้นมาค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ขามหาพ่องวยกิวกระโปงไอสัตว์ขยับมา เคลียร์ไปเออต่อยมาอีกคนนึงไอ้เคลียร์ไปยังไม่ต้องขยับไปไกลขนาดนั้นรอกูก่อนมาค่อยๆเล่น มันอยู่ตรงไหนดัดโดดดิโดดหาดิอยู่อยู่ตรงกูก่อนอยู่ตรงกูก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้วิ่งอยู่ตรงกูก่อน
เลส เลสกูกำลังมานะ หน้าทางเข้าชั้นสองแล้ว
โอเวอร์ก็อดแสบมันอยู่ไหน
วีอาร์กันอยู่ชั้นสามอ่ะ
พีอาร์อยู่
โอเวอร์กอด วี อาร์ เอ้ยไม่เห็นเลยนะ
เราอยู่ตรงกลางอีกแล้ว
เลสคิวปิดทางเข้านะ
เนี่ยไม่มีมีอีกทีชั้นสามอ่ะข้างหน้าไม่มีละ หน้าอยู่ข้างนอก
เดินถอยมาถอยหลังมาถอยหลังถอยหลังไปชั้นสองไปไปถอยมา เดินถอยออกไปเลยออกไปออกไปไปเดินออกมาเดินออกมาไม่ต้องไล่เดินออกมาออกไปเลยครับ
เนี่ย
ไปชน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 บุ๊กชน
เดี๋ยวไปไหนเข้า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 ลงเวทไว้ลงเวทไว้ไหนเข้าไว้ไหนเข้าไว้ไหนคำไว้ไหนคำไว้ขยับมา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  ขยับมาขยับมาเห็นป่ะเห็นป่ะหยุดก่อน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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นขยับมาขยับตามกูเนี่ยขยับตามกูมาเร็วๆขยับมาขยับมาสามสองหนึ่งไหนวิ่งไล่ไหนวิ่งไล่เลยไหนวิ่งไล่เข้าเลยโซนหลักอยู่อยู่กับที่อยู่ที่ไว้ไหนวิ่งเข้าเลยครับไหนเข้าเลยไหนเข้าไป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 เลยมองออกไปต่อยไหนมันมองออกไปต่อยไหนมันมองออกไปต่อยไหนมันต่อยไปเลยต่อยไปเลยสามสองหนึ่งไหนวิ่งเข้าไปไหนวิ่งเข้าไปเลยครับไหนวิ่งเข้าไปเลยตรงนี้ปล่อยมองเก็บไหนวิ่งเข้าไปเลยไหนวิ่งเข้าไปเลยโซนหลักขยับมาโซนหลักขยับมาตรงบุ๊กเร็วขยับมาค่อยไล่ไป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 ค่อยไล่
ไล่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 ออกว้าไปเลย
โอเวอร์ก็อด
ไป พ่อมึงอะชิบหายแล้วชิบหายแล้วพวกมึงคุ้มกันกูแป๊บนึง กูหมด มามามาไหนเข้าไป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 เติมมาไหนเข้ามาไหนเข้ามาไหนเข้ามาไหนเติมมาเติมมาไหนเติมมาเข้าหลังไว้ไหนเติมมาเข้าหลังไว้มองรอต่อในกลุ่มมองรอต่อในกลุ่มลงเวทไปลงเวทไปขยับออกมาขยับออกมาอยู่ตรงบุ๊กเนี่ยเออต่อยไปไหนมองออกไปต่อยนะมัน
มองมาอย่าบากีวะ
มองออกไปต่อยมันอีกตัวนึงอ่ะเออเคลียร์ไปขยับเข้ามาคนที่ตายเติมมาหน่อยมองอ่ะมองเติมมาไม่ใช่มอง
หน้าวา
ไหนเติมมาโดนโดน
ไม่ได้ไม่ได้
บีวิงบีวิงเลย ไหนเข้าซีทีไปเลยมองต่อยไหนซีทีหน่อยในกลุ่มมามองเคลียร์ในกลุ่มพอโอเควันนี้มองทำงานดีมากนะขยับมาโซนหลังขยับมาโซนหลังขยับมาโซนหลังขยับมาเออขยับมาค่อยเคลียร์ไปมองออกไปต่อยในซีทีไปมองออกไปต่อยในซีทีอย่าทำลูกเจี๊ยบนะมองออกไปต่อยในซีทีส่วนถ้า damage ในในกลุ่มโดนก็ช่างแม่งไปอีเดอร์ทูบอ่ะพิเชษลงเวทหลังพิเชษลงเวทหลัง โซนหลักขยับมาโซนหลักขยับมาโซนหลักขยับเข้ามาเลยโซนหลักขยับเข้ามาครับโซนหลักขยับเข้ามา ขยับเข้ามาขยับเข้ามาเคลียร์อินเดอร์ทูบพอไม่ต้องเข้าไปชนไก่ทีอินเดอร์ทูบพอหมดยังหมดแล้วหมดแล้วถอยมาถอยกลับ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 มาข้างหลังถอยมาเลยไม่ต้องโบแล้วถอยกลับมาชนข้างหลัง ถอยกลับมาชนข้างหลังถอยกลับมาชนข้างหลังถอยกลับมาชนข้างหลังชนไปเลยชนไปเลยฆ่าแม่งให้หมดเลยสัตว์พันเพลินกูเนี่ยเอาให้หมดเลยเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปถอยมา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 ถอยกลับมาถอยกลับมาในกลุ่มเห็นว่ามันโบอยู่เนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ยมันอยู่ตรงกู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 
เออ
เฮียมันเดินไม่ไปวะ
อยู่ตรงกูก่อนมันอยู่ตรงกูทางซ้ายเราจะไม่ไปแล้วเราจะไปทางขวาเพื่อนฟังกูเราจะไปทางขวา ปรับหน้าจอคลิกขวาสองทีซ้ายขวาโอเคเคขวาค่อยมาขยับมาขยับมาเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเห็นแดนป่ะเห็นแดนปล่อยแดนมันก่อนอย่าให้มันเข้ามาเขียวโอเคขยับมา ขยับมาขยับมาขยับมาเฮ้ย
อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์
หยุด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 ถอยมาได้ป่ะถอยทันป่ะไหนไหนถอยทันป่ะถอยมาเลยถอยมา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 อยู่ตรงกูเนี่ยมาอยู่ตรงกูเออไหนค้ำหน้าไว้มาอยู่ตรงกูตรงโค้งเล่นตรงโค้งเอาอยู่ตรงกู ไหนโบค้ำไว้ไหนโบค้ำไว้แล้วลงเวทไปไหนโบค้ำไว้ลงเวทไปครับไหนโบค้ำไว้ไหนโบค้ำไว้ขยับมาขยับไปไหนไหนเข้าเลยไหนเข้าเลยไหนเข้าเลยโซนหลักขยับขวาล่างโซนหลักขวาล่างสุดโซนหลักขวาล่างสุดเห็นเสมเปล่าเห็นเสมเปล่าเคลียร์เสมหน่อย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 โอเคสวยสวยสวยขยับขยับเคลียร์ไปไหนเข้าเลยไหนเข้าไหนเข้าเลยไหนเข้าไปเลยบุ๊กแลนส่งแล้วไหนเข้าไปเลยตายเติมมาบุ๊กแลนส่งแล้วไหนเข้าไปเลยครับไหนเข้าไปเลยมองเก็บซากมองเก็บซากไปมองเก็บซากไปมองเก็บซากไหนไปมองเก็บซากไหนไปโซนหลักขยับเข้ามาครับโซนหลักขยับมามองเก็บซากไหนข้างหลังไปนะมองเก็บซากไหนข้างหลังไปเคลียร์ไปค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ดันออกไปดันออกไปดันออกไปถอยกลับมาถอยกลับมาหมดแล้วหมดแล้วถอยกลับมาถอยกลับมามาเคลียร์ในกลุ่มให้หมดก่อนเคลียร์คูโฮลี่นี่คูโฮลี่เนี่ยคูโฮลี่โอเคเคลียร์ไม่หมดเคลียร์ไปหมดเคลียร์ไปหมดเคลียร์ไปหมดหมดแล้วมามายังมีอีกยังมีอีก มีไปเคลียร์ไปขยับมาขยับมาตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ยตรงกูฝัดอ่ะมึงเห็นเสกเปล่าคิวเราไม่มีเสกอยู่คนเดียวแล้วอยู่ตรงบุ๊กนี่อยู่ตรงบุ๊กมาอยู่ตรงบุ๊กอยู่ตรงบุ๊กไหนไหนชูหน้าไว้ไหนชูหน้าไว้เออกันไว้แค่นั้นแหละกันไว้ไหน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 
ขวาบนขวาบน ขึ้นขวาบนมาขึ้นขวาบนมาเร็ว ขึ้นขวาบนขึ้นขวาบน ขึ้นขวาบนมาขึ้นขวาบนมา
ไหนเดินเข้าโซนก็เดินแยกออกไปดิ
ไม่ต้องไม่ต้องออกไปล้วงนะไม่ต้องออกไปล้วงนะไม่ต้องออกไปล้วงนะเอาต่อยลง
ต่อยในดงเนี่ย อี คิว สองตัวเนี่ย
ไปลงให้หมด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 เอาให้หมดเอาให้หมดเติมมาเติมมาอยู่ขวาบนเติมมาอยู่ขวาบน
หาแนโร่ไปดิ มายืนบนแลนกันดิเห็นแลนกันเปล่าไปยืนอะไรตรงนั้น
ขยับมาขยับตามแลนมาขยับตามแลนมาขยับตามแลนมาเห็นแลนปะเห็นแลนปะเห็นแลนปะ
มันหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงหาติ
ไปขยับไปซ้ายแล้วขยับไปซ้ายนะค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ดูแลนะแบ็คข้ามันตั้งโซนอยู่เห็นปะ
ทำไมไม่เอาด้านล่างอะวะ
ล่างมันหมดแล้วย้อยบอก
โอ้ผมขี้เกียจจะบอกแล้ว
เดี๋ยวโดนแบ็คคาว
เอาดีทีให้หมดก่อนเอาดีทีให้หมดก่อน
มึงไม่เอาหน้าวาร์ปให้หมดแล้วค่อยดันมาวะมึงดันมาอย่างนี้เดี๋ยวโดนด้านบนอีก
ขยับโซนหลักขยับมาอยู่ในแรงขยับโซนอยู่ในแรงในโซนหลักเออ
คอยดูนะมึงลงมึงลงมึงลงดีทีเสร็จปุ๊บข้างบนโถม
หมดแล้ว
แน่
สามตัว
ขยับซ้ายขยับซ้ายล่างขยับมาขยับมาที่มันตามแรงมา ตามแรงมาตามแรงมา อยู่บนแรงอยู่บนแรงไว้ก่อนอยู่บนแรงไว้ก่อนอยู่บนแรงไว้เออเออเออ
โอ้ยเหี้ยต่อย
นายเพิ่งเข้านะนายเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้ามันต่อยดงนั้นมองไม่ต้องออกไปล้วงนะมองไม่ออกไปล้วงนะคอยเคลียร์ในดงเอานะ เคลลี่มาเติร์เคลลี่นั้นยังอ่ะเออ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลทีนึงแอปเปิ้ลทีนึงดิแอปเปิ้ลทีนึงนายเข้าไปเลยนะ แล้วส่งเอาไปนายเข้านายเข้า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  ตัวหลักขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยอยู่บนแรงหน่อย
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอามันหน่อย
เออเอาเอาโนนเว่น
มองต่อยไหนหน่อยมองต่อยไหนหน่อย
มองขึ้นต่อยเลย
ไอ้สัตว์
ตัวหลักเราถอยไปแล้ว
เออคูในดงคูในดงต่อยต่อยต่อยไอ้ที่บอลนะจ๊ะต่อยเออ
เออหมดหมด
ขยับตามมาขยับตามมาขยับตามมา ปล่อยไปเลยไหนไหนไหนไปเข้าโซนหลักมาไหนไปเข้าโซนหลักมันไอ้สองตัวนั้นปล่อยแม่งไปเลยเข้าโซนหลักมัน มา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 
วิ่งเข้าแรงมันอ่ะ
ไหลไหลไปเลยไหลไปเลย
มาเอาโซนหลักให้หมดเอาโซนหลักให้หมดเอาโซนหลักมาให้หมด ขยับตามมาขยับตามมา
แบ็คเข้าเข้าหลังแล้วเนี่ยรีบดันเข้ามาดิมันเติมหลังแล้วเนี่ยยืนอะไรกันเนี่ย
โซนกูเดินช้ากว่ากดบากีเดินอีก
ขอโทษนะไอ้เหี้ยกูโดนชาว
ขึ้นมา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 ขยับตามขึ้นมาขยับตามขึ้นมาปิด skill เดินขึ้นมาเลยตามขึ้นมาเลยข้างใน
กูกดบากีเดินกูยังเดินไวกว่าโซนกิวเราเลย
มาปัด
เดี๋ยวมาตั้งโซนหน้าวาร์ปกัน
ขยับช้าชิบหายเลย
เข้ามาเข้ามาก่อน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  เติร์เคลลี่หน่อยเอ้ยเติร์เดวอยเติร์
ปิดหน้าวาร์ปไปดิ
แป๊บแป๊บ
เฮ้ยใครมีแต้มของกล่องฟ้าฟ้าดิ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวออกไปรับ
อ๋อฟ้าหมด
ปิดหน้าวาร์ปอะ
นัดนัดเดี๋ยวดันดันออกไปรับเพื่อนหน่อย
มีแต่ใบพี่นัท
มีแต้มมาดึงให้หน่อยดิ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวกูคืนให้ เอาแป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวดันออกไปเดี๋ยวดันออกไปพี่มอส
คนที่เติมไม่ได้รอก่อนนะรอหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวไปรับ
ดันออกมาดันออกมา
มุดมันมุดเนี่ยบอลนะจ๊ะนี่เนี่ยบอลนะจ๊ะ
ขุดตามทางไว้ด้วยขุดตามทางไว้
ไม่แรงนะกูแรงกูบูบูเหลือสี่เมตรกูแรงได้แค่จำเป็น เออ
ใจเย็น
ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินตามแลนนี่เฮ้ย
มันไม่แลนไง
ย้อยย้อยเลื่อนเลื่อน
วอนี้กู
เฮ้ยเบต้าเฮาเข้า
เบต้าเฮาไว้ไหนเข้าเบต้าเฮาก่อนไหนเข้าเบต้า
อะไรวะ
เข้าเบต้าเฮาไหนเข้าเบต้าเฮา
เนี่ยเนี่ยแลนขึ้นแล้วเนี่ยยืนบนแลน
แม่งดูโซนกันไม่ออกเลยเฮียถ้ามันไม่มีรีแรงแม่งมีสมองเล่นกันมาว่าเฮียคิวเฮียนี่ ไม่มีแรงมันก็เล่นไม่เป็นหรอวะโอ้
เขาได้แล้ว
ก่อนเสกมามึงเล่นโซนกันยังไงวะเนี่ย
ลำแรงมาลำแรงมาเร็ว เร็ว ไอ้เหี้ย
มึนที่หายแต่ละที่
มาให้นี่ละกูแรงไม่ได้แล้วนะ
กูแบ็คคาวจะมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยสาระยืนบนแลนดิ
ถอยมาถอยมาถอยมาชั้นสองแล้วชั้นสองอีกทีแล้วบีวิงนะมาถอยมาข้างหลังถอยมาข้างหลังแล้วบีวิงเดี๋ยวเข้าใหม่เข้าใหม่
อย่าให้มันเห็นอย่าให้มัน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซื้อ บีวิงเลยมาข้างหลังบีวิงเลย เตรียมของใหม่เตรียมของใหม่เดี๋ยวกูซื้อกล่องอาฟาน
เฮ้ยเข้ามาแล้วไปโบนัสวับมันเข้ามาแล้วไปโบนัสวับ
เฮ้ยมีให้มันเข้าไว้ไหนโบนัสวับก่อนไหนโบนัสวับก่อนเออ
ไอ้นัดลบแลนหน้าวับดิ
ไม่มีแลน
หนึ่ง
ตั้งขวาขวาอยู่
ตั้งขวาตั้งขวาไหนโบนัสวับไปก่อนเดี๋ยววิสักตามวิสักตามโซนมาวิสักตามโซนกูมาวิสักตามโซนมาขวาบนวิสักตามโซนมาขวาบนเอาแม่งดิวิสัก เออ วิสักตามโซนมาไหนโบนัสวับไปไหนโบนัสวับไปก่อนจากนั้นเติมไปให้หมดไอ้สัตว์ อ้าวกดผิดไอ้เหี้ยลั่นออกวาไปเลย
อ่ะ
มันมีกิวไหนที่มันแข่งวันนี้ปะวะ
ปากดีด้วยไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยมันมันยุ่งจริงไอ้สัตว์
วีวิ่งกลับได้แล้ววีวิ่งกลับ
เฮ้ย
เอาดิเอาเร็วดิ
ไอ้วิมันวิมันวิมัน
เอบีให้หน่อยเอบีตรงให้หน่อยเอบีให้เออโอเค
มึงดูทอยเป็นเฮียอะไรมาแฮมเมอร์ฟอร์
ไปตรงกลางเออ
เออลง ลงเวทไปตรงธงอ่ะ damage ไปตรงธงอ่ะเห็นเปล่าตรงธงตรงนั้นอ่ะ
เออสตอมสตอมแม่งเข้าไป เออ
ไอ้นัดนัดเราต้องขยับแล้วขยับขึ้นบนมาขยับขึ้นบนชิดขวาเดินมาเลยเดินเดินมาตรงกูเนี่ยเห็นป่ะเดินมาเลยเร็ว
เห็นแล้วนึง
ขยับเดินมาที่เหลือขยับเดินมาตรงกูเนี่ย อ่ะเข้ามาเลยไล่ไป นัดนัดมึงสั่งขยับไล่แล้วเคลียร์ให้หมดเลยเคลียร์ทีละตัวเลยขยับไล่ไปอ่ะไล่ไล่ไป
ตั้งก่อนตั้งก่อนนี่ตั้งก่อนนี่มันมันมันเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูไม่ออก
ไม่ต้องสนใจตัวหลังนะ
เออมามามาเข้ามาในดงเข้ามาในดงเร็วเร็วเร็วคุณรออยู่ เดี๋ยวขบวน
ไปไอ้นัทขยับได้แล้วนัท เขาเขาโวยวายแล้ว ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
ตามทางเอาให้หมดนะไอ้สัตว์ซีทีปิดลูกกิวเย็ดแม่ดิสไล่สัตว์ เออสโตนเคิร์ดปล่อยแม่งดิดีเอ็ม
อย่าเดินนำบาทดิไอ้เหี้ยไอ้ย้อยมันอยู่นี่อยู่เลย
เออจอดหน้าชั้นสองไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้านะจอดหน้าชั้นสองไว้ก่อน
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
แทนที่จะรอให้มันไปพร้อมๆกันมันจะดูเยอะๆ สามสองหนึ่งเข้าหมดเลยรอบนี้เข้าหมด
เข้าหมดเข้าหมดเข้าหมดแล้วยืนนิ่งก่อนนะ
นิ่งนะนิ่งก่อนนะนิ่งก่อนนะ
เดินเดินไหนดีวะเดินลงล่างลงล่าง
โดนสาดแม่งอ่ะสามสองหนึ่งเดิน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 
ได้ได้
เดินลงล่างลงล่างมาเดินลงล่างมาลงล่างเดินได้
กูจะหลุดแล้ว
หลุดแล้วเข้าไปโบไหนหลุดเข้าไปโบมันเดินลงล่างเข้าไปโบมันให้ได้ เข้าไป เข้าไปเขียวเขียวไอ้เขียวก็มึนอ่ะโซเซไม่เขียวก็มึนโบเลยไอ้นิวโบมันดินิว เออนิวล่วงนิวล่วงโอ้โหเต็มอ่ะ damage แม่งไม่มีเลยกูพูดเลยเนี่ยกูหลุดแล้วเนี่ย
เอออยู่อยู่ประมาณ
ถูกตัดจากเซิร์ฟเวอร์เลยอ่ะ
อ่ะ
กระทืบ